เอาละครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ เป็นการลงหลักครับ เพื่อที่จะตอกเสาเข็มนะครับผม เป็นโปรเจกต์อ่าเรียกว่าโปรเจกต์อะไรดี เอาเป็นว่าเรียกว่าโปรเจกต์บ้านน้อยน่าอยู่แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตั้งแต่เขาเรียกว่าวางจุดครับ mark จุดที่จะลงเสาเข็มนะครับผม แล้วก็ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปมันต้องเก็บไปทีละนิดทีละนิดตามความคืบหน้าของอาทีมงานก่อสร้างด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับแม่ซึ่งก็จะทยอยทำเป็นแต่ละ อี พี อี พี อี พี ไปเรื่อยๆนะครับผม คิดว่าเป็นซีรีส์แล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับแม่ มึงจะแม่อะไรนักหนา ตอกเสาหลักเรียบร้อย ตอกเสาแบบ รอเจาะ
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
intro มา หลังจาก mark จุดเรียบร้อยนะครับ ตีเสาไว้ให้รู้ว่าเสาจะอยู่ประมาณจุดนี้จุดนี้ วัดอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นการเอาเครื่องจักรเข้าพื้นที่ครับ แล้วก็ทำการขุดเจาะนะครับ เครื่องจักรที่ว่านี้ก็เป็นเครื่องจักรประเภทแบบเหมือนกับชักลอกอ่ะ คือดึงตัวดึงตัวเสาตอกขึ้นครับ แล้วก็กระแทกลงไปอะไรประมาณนี้นะ ส่วนประเภทของการเจาะเสาเข็มก็จะมีอยู่หลักๆที่มีสองประเภทนะครับ มีเสาเข็มแบบเจาะ แล้วก็มีเสาเข็มแบบตอกนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ครับว่าดินบริเวณทำการก่อสร้างนี่เป็นดินลักษณะไหนครับก็ต้องเลือกให้มันถูกต้องนะ คือถ้าเกิดไปใช้เข็มเจาะแบบกระแทก ถ้าเกิดว่ามีอาคารข้างเคียงอยู่เนี่ยใกล้ๆพื้นที่ที่เราทำการก่อสร้างก็อาจจะทำให้อาคารบ้านอยู่ของเพื่อนบ้านเสียหายได้นะครับ ก็ต้องอาจจะใช้เป็นเจาะเปียกเหมือนในคลิปนี้นะครับผม นี่ครับเครื่องที่ใช้ในการเเจาะ เสาเข็มครับ นี่อุปกรณ์ที่เขาใช้ทำงานนะ อันนี้มันเป็นเครื่องเหมือนกับ เหมือนกับเป็นเครื่องลอกดึงโดยใช้แรงลมครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นปั๊มลมนั่นนะ อันนี้จะคือพยายามจะขยับให้เสามันตรงครับให้มันดิ่ง ก็จัดจัดเสาอยู่ แล้วก็ขันปอก อันนี้คือเขาจะขันปอกให้มันแน่นเห็นไหมปอกมันจะเป็นเกลียวอย่างเงี้ย เขาก็ใช้สลิงดึงครับ ขันปอกให้มันแน่นเพื่อที่จะหย่อนลงไปแล้วมันไม่หลุดระหว่างระหว่างที่ทำการตอกอะไรประมาณนี้ฮะ เออ หมุนเกลียวเห็นไหมหมุนเกลียว ปอกหนึ่งประมาณ น่าจะเมตรครึ่งนะ ดูด้วยตาประมาณเมตรครึ่งครับ ปอกปอกหนึ่ง หลุมที่เจาะเสร็จแล้วนี่ประมาณสามเมตรได้มั้ง เท่าที่ผมไปดูนะ กะด้วยตา เดี๋ยวไปดูกันก็ได้ครับ นี่ครับ นี่คือหลุมที่เขาทำการหย่อนปอกลงไปเรียบร้อยแล้ว เจาะเรียบร้อยแล้ว เอาดินออกมาหมดแล้ว ต่อปอกแล้ว นี่น่าจะเป็นปอกที่สามแล้ว อันนี้คือ เหล็กที่จะใช้หล่อเสาเข็มฮะ ราวๆสี่เมตรกว่าๆถึงห้าเมตรครับ อันนี้ก็คือปอกที่เขา ทำการเจาะสวมเขาเจาะเข้าไปเรียบร้อย อันนี้ลึกลึกกว่าลึกกว่าฝั่งนู้นนะ เท่าที่ดูแล้ว มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นปลายท่อเลยครับ เสาอื่นๆยังพอมองเห็น อันนี้คือเครื่องเจาะครับ มันก็ไม่เชิงเจาะหรอก มันตอกมากกว่านะ คือมันจะเป็นลอกดึงตัวน้ำหนัก ไอ้ตัวนี้คือตัว ตุ้มน้ำหนักครับ มันก็จะดึงตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วก็ปล่อยลงมาครับ กระแทก กระแทกผ่านในตัวโพรงนี้ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มความยาวของปล่องโดยการแบบเป็นเกลียวต่อครับ ถ้าเกิดต่อเข้าไปแล้วมันยังลงได้อีกก็คือต่อเกลียวกระบอกเนี้ย กระบอกนี้มันจะมีเกลียวเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ลึกจนไปถึงชั้นที่มันลงไม่ได้แล้วนั่นแหละครับ เป็นชั้นดินที่แข็ง ชั้นดินดานอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ก็พอแค่นั้น ก็ดึงเสาขึ้นครับ แล้วก็วางเหล็กแล้วก็เทครับ ประมาณนี้ หลักการคร่าวๆของการติดตั้งเสาเข็มเจาะแบบเปียกครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เสาต้นหนึ่งรับน้ำหนักได้ประมาณสัก น่าจะไม่ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ตันฮะ ตัวเนี้ย ประมาณนี้ อันนี้พอดีน้ำหมดครับ แล้ว ทีมบาดาลเขายังเจาะไม่เสร็จก็เลยต้อง ต้องหยุดพักให้รถเขาเอาน้ำมาเติมก่อนครับ เพราะว่าเข็มเจาะแบบเปียกมันต้องใช้น้ำหล่อครับ ใช้น้ำหล่อเลี้ยงในการตอก อันนี้คือปอกในการ เจาะครับ ทะลวงตัว ดินเข้าไปฮะ เพื่อที่จะเทคอนกรีตลงไปเป็นเสาครับ อันนี้ใช้ เหล็ก เหล็กปตสข้ออ้อยครับ จำนวนเจ็ดเส้น ปกติก็ใช้กันหกเส้นนะ แต่พอดีอันนี้ เพื่อความแข็งแรงก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่งครับ ด้านข้างห่างจากรั้วบ้าน สองเมตรห้าสิบ แล้วก็ ด้านหลังครับ ห่างจากกำแพง สามเมตรห้าสิบ ครับ แต่ว่าห้องที่อยู่ฝั่งนู้นมันจะชิดกว่า สามเมตรห้าสิบ เพราะว่าที่มันเบี้ยวครับ อันนี้นายช่างใหญ่ครับ นายช่างใหญ่
Two hours later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ปลีกตัวออกมาจากหน้างานนะ เดี๋ยวจะไปซื้อทรายกรองน้ำครับ เพราะว่าช่างบอกว่าให้ใช้ทรายกรองน้ำมันจะได้แบบคุณภาพน้ำดีขึ้นครับ ซึ่งทรายกรองน้ำเนี่ยมันใช้สำหรับการกรองขั้นตอนแรกครับ เหมาะสำหรับน้ำที่มีตะกอนเยอะ แล้วก็มีตะกอนขนาดใหญ่นะครับ เช่นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือน้ำบาดาลนะครับ อันนี้คือเราจะไปใช้กับการขุดน้ำบาดาลนะครับ บ่อบาดาลนะครับผม ช่วยในการกรองเบื้องต้นก่อนนะครับ คัดพวกเศษตะกอนชิ้นใหญ่ๆออกก่อนนะครับ ซึ่งทรายกรองน้ำเนี่ยมันก็มีหลายไซส์นะครับ ที่ร้านเขาก็จะมีการเหมือนกับคัดไซส์ให้แล้วครับ ส่วนไซส์ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ
มาซื้อทรายกรองน้ำครับ เวลาเจาะบ่อบาดาลเนี่ยมันต้องใช้กรองหยาบไม่ให้ทรายไม่ให้ดินมันปนมากับน้ำเวลาเราใช้น้ำบาดาลครับผม ประมาณนี้ครับ เห็นบอกว่ามีหลายไซส์นะ ก็จะใช้อยู่ประมาณสองไซส์ครับ เนี่ยครับ มันก็จะลักษณะประมาณนี้ เขาคัดไซส์ไปแล้ว อันนี้คือเขาบรรจุใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแบบละเอียด อ๋อ อันนี้ละเอียดมากครับเนี่ย อันนี้คือละเอียดไปอีก น่าจะละเอียดสุดแล้วมั้งครับสำหรับกรวดกรองน้ำ อันนี้น่าจะหยาบสุดครับ เม็ดเบ้อเริ่มเลย นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ใช้ประมาณสิบกระสอบ หลุมลึกประมาณสิบเมตรครับ หลุมบาดาล
สาม โอเคครับเรียบร้อย
เป็นเท่าไหร่ครับ สี่ร้อย เป็นเบอร์สี่ห้าถุงกับเบอร์ห้าห้าถุงครับผม
ตัวนี้มันเป็นเบอร์
สี่กับห้าใช้สอง สองไซส์
ครับ
ครับผม เรียบร้อยครับ
A few moments later.
เบอร์สี่กับเบอร์ห้าอย่างละห้าถุงครับ อย่างละห้ากระสอบ กระสอบเล็กนี้ก็จะน่าจะประมาณสักกระสอบละสิบกิโล โดยประมาณครับ เวลาเจาะมันต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงเสาที่ใช้เจาะด้วยครับ เพราะว่าไม่งั้น ไอ้พวกทรายพวกกรวดมันจะไม่ขึ้นมาตามเสาครับ มันจะค้างเจาะไม่ได้ครับ เจาะบาดาลร้อน เห็นเป็นรถเจาะกระบะคันเล็กๆอย่างเงี้ย เจาะได้ลึกสูงสุดร้อยเมตรเลยนะครับเนี่ย อย่างโหด ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็น่าจะเจาะเสร็จได้พร้อมใช้งานวันนี้แล้วครับผม น้ำบาดาล
ที่เจาะบาดาลนี้ก็คือจะเอามาใช้ในไซต์ก่อสร้างนะครับ เพราะว่าอย่างแรกยังไม่มีเลขที่บ้านนะครับ ก็จะขอมิเตอร์น้ำยากถึงจะขอได้นะครับ ก็ค่าน้ำต่อหน่วยเนี่ย ราคาค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าจะเป็นมิเตอร์ชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยใช้เป็นการเจาะบาดาลแทนนะครับ แต่ว่าการที่จะเจาะบาดาลต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับ เจาะซีซัวไม่ได้นะครับแม่
เอาฝาเคาะลงไปฝานั่นน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาถุงปุ๋ยครอบไว้จบ
ครับครับไม่มีปัญหานะ ครอบให้แป๊บเดียว
อ่านั่นน่ะพ่อดูตัวอย่าง
อ่า
อ๋อ
ครับครับ
เดี๋ยวเวลาจะต่อจะได้ทำได้
ลึกเท่าไหร่นะครับ สิบ
สิบหกเมตร
สิบหกเมตร
เอาถุงปุ๋ยครอบไว้แม่เยี่ยมเลยลูกพี่ เอาถุงปุ๋ยตรงนั้นน่ะครอบไว้เลย
ครับครับ
โอ้โหเยี่ยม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 เก่งเก่งเก่งใช้ได้
เรียบร้อยแล้วครับ เจาะบาดาลใส่กรวดอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้ว กรวดที่ซื้อมาสิบถุงเทลงไป
ในรถเนาะ
เทลงไปในนี้หมดเลย ประมาณนี้ครับ นี่ครับเสาที่เทเพิ่งจะเจาะไปเมื่อเช้านี้ ไม่รู้ว่าลึกกี่เมตร แต่ถามช่างช่างเขาบอกลึกประมาณห้าเมตรโดยเฉลี่ย แต่ละเสามันจะลึกไม่เท่ากัน ช่างบอกว่าอย่างนั้นครับ เพราะว่า ชั้นดินด้านล่างมันอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันได้ครับ นี่ครับแท่งนี้ครับที่ใช้ เป็นปอกในการเทคอนกรีตลงไปในเสา อันนี้วันนี้ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือชั้นดินเหนียวครับ ดินเหนียวที่ อยู่ในชั้นดินด้านล่าง ก่อนจะถึงชั้นดินดานที่แข็งที่สุดครับ ก็จะมีดินเหนียว อยู่ระหว่างกลาง ก็คือ ดูดพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะให้ฐานเสามันหยั่งไปถึงชั้นดินดานที่แข็งที่สุดประมาณนี้ กระทุ้งไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม นี่ครับไอ้แท่งที่ใช้ดึงดินออกมาจากหลุม แค่แท่งเหล็กด้านในกวง ประมาณนี้ครับ อ่า อ่า นี่ ครับ อันนี้เขาวัดระยะความลึกครับ ว่ากี่เมตร นี่ก็คือ เอาดินขึ้นมาทิ้งครับ ดินดินจะติดปลอกเหล็กขึ้นมาก็เอามาทิ้ง อันนี้รอรถคอนกรีตมาเทครับ โอ้ มาพอดีเลยครับรถคอนกรีตมาละ คอนกรีตเทเสา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ วางเสาของเขากันเลยเขาเขาเขาวางอะไรกันยังไง ดูเขาผูกเหล็กเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสปริงเลยเห็นไหม เป็นขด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 เหมือนลวดสปริงเลยครับ อันนี้ลูกปูนเอาไว้กันไม่ให้ตัวเหล็กเนี่ย มันไปชิดขอบของคอนกรีตมากเกินไปครับ ให้มันมีระยะระหว่างเสากับตัวปูนครับ อันนี้คือขั้นตอนการสอดเสาครับ สอดเสาลงหลุมนะครับแม่เอาหายไปเลย หายไปเลย แล้วก็เทปูนเลยครับ มาแล้วครับคอนกรีต อันนี้คือพยุงไว้ไม่ให้ตัว เสาเข็มมันไปติดขอบด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปครับ ก็เลยต้องมีการพยุงไว้ด้วย เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น แล้วเขาก็จะดึงปลอกเหล็กออกครับ ถอดปลอกครับ ถอดปลอก
Two thousand years later.
หลุมสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วครับ เย่ปิดจ็อบปิดจ็อบ ปิดจ็อบงานเจาะเทเสาครับ เรียบร้อย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี แรกโปรเจกต์บ้านน้อยน่าอยู่นะครับเสนอเกี่ยวกับงานเจาะเสาเข็มนะครับผมก็มีในคลิปก็จะมีแถมเจาะบาดาลด้วยนะนิดๆพอดีช่างบาดาลกับช่างเจาะเสาเข็มเขาเข้าหน้างานพร้อมกันครับก็เลยรวบรวมให้คลิปมันอยู่ใน episode เดียวกันเลยนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ